อเมริกา ลุยส์วิลล์ เคนทักกี้ L O U I S E Louis V I L L E Ville Louisville K E N T U C K Y Kentucky Louisville, Kentucky ตอนที่หนึ่ง ที่จริงแล้ว ลุยส์วิลล์ ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐเคนทักกี้หรอก เมืองหลวงคือแฟรงก์เฟิร์ต แต่ลุยส์วิลล์เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในด้านต่างๆของรัฐเคนทักกี้ ก็เหมือนหลายๆรัฐในอเมริกาที่เมืองหลวงเป็นเพียงแต่ที่มีสถานที่ราชการตั้งรวมกันอยู่ เช่น ชิคาโก ก็ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐอิลลินอยส์ เมืองหลวงคือเมืองสปริงฟิลด์ ซีแอตเทิล ก็ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐวอชิงตัน เมืองหลวงคือเมืองโอลิมเปีย รัฐแคลิฟอร์เนีย เมืองหลวงคือซานดิเอโก ไม่ใช่ลอสแอนเจลิส แต่ผู้คนโดยเฉพาะคนต่างชาติมักจะรู้จักและก็คิดเอาเองว่า เมืองลุยส์วิลล์ ชิคาโก ซีแอตเทิล และลอสแองเจลิส เป็นเมืองหลวงของรัฐที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็คงคล้ายกับชาวต่างชาติยังเข้าใจว่าเมืองย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงของเมียนมาอยู่ ที่จริงแล้วปัจจุบันนี้เมืองหลวงของเมียนมาก็คือเนปิดอว์ เหมือนกับชาวฝรั่งมักจะพูดว่า Bangkok is Thailand B A N G K O K Bangkok I S is T H A I L A N D Thailand Bangkok is Thailand และก็รู้จักเพียงเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา ภูเก็ต เชียงใหม่เป็นต้น จนบางคนที่ยังไม่เคยมาบ้านเรา เพียงแต่ได้รู้จักชื่อประเทศ ไทยแลนด์ แต่ยังไม่เคยมา จึงไม่แน่ใจว่าเมืองใดเป็นเมืองหลวงของไทยกันแน่ จะเป็นแบงคอก หรือเชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต จึงเดากันไปเป็นที่สับสน ในการต้องพยายามอธิบายให้พวกเขาเข้าใจ เอ้า นอกเรื่องไปกันใหญ่แล้ว ผมไปลุยส์วิลล์ เคนตักกี้ ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่จะขอเล่าย้อนไปถึงที่ผมได้ไปรัฐเคนตักกี้ครั้งแรกเลย ผมได้ไปลุยส์วิลล์ทั้งหมดประมาณห้าหรือหกครั้ง เพราะผมชอบรัฐทางภาคใต้แห่งนี้มากเลย ทั้งอากาศและน้ำใสใจคอของคนที่นี่ จริงๆคล้ายกับคนไทยมากทีเดียว คือยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง รักสนุก ใจกว้าง ชอบเสียงเพลง มีเฮฮาปาร์ตี้กันบ่อยๆ แต่รักสงบ ตอนสู้รบจะขลาดหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ ผมยังชอบสำเนียงเสียงพูดของชาวใต้ของเขา มันน่าล้อเลียนจริงๆ และก็ติดใจในรสอาหารของเขาด้วย มัวแต่ยกยอปอปั้นอยู่นั่นเอง จะได้ฟังไหมเนี่ย เอาละเมื่อโหมโรงแล้วก็จะเริ่มเล่าแล้วนะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมได้รับเชิญจาก National Federation of the Blind ในวงเล็บ เอ็น เอฟ บี ให้ไปประชุมร่วมสมัชชาแห่งชาติกับสมาคมคนตาบอดแห่งชาติของอเมริกา โดยเพื่อนของผมที่ชื่อ Harold Snyder ได้เป็นธุระแนะนำและให้ ด็อกเตอร์ Kenneth Jenigan ท่านประธานสมาคมของ เอ็น เอฟ บี เชิญผมเข้าประชุมที่เมืองชิคาโก ผมได้มีโอกาสขึ้นพูดแนะนำสมาคมคนตาบอดของไทยเรา ตอนนั้นในฐานะอุปนายกสมาคม สมาคมคนตาบอดกรุงเทพ ในวงเล็บ แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย มีคุณวิรัต ศรีตลานนท์เป็นนายกสมาคม ผมได้พบกับ ด็อกเตอร์ทิม เครเมอร์ ในวงเล็บ ผู้คิดลูกคิดแบบอเมริกัน และ เบ็ตตี้ ไนสลีย์ ซึ่งเป็นนายกสมาคมแห่งเมืองลุยส์วิลล์ คุยกันถูกคอ ผมก็เลยบอกเขาว่าอยากไปเยี่ยมชมและดูงานที่รัฐเคนตักกี้ เขาก็ยินดีและสัญญาว่าจะเชิญผมไปในวันข้างหน้า ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนักหรอกในขณะนั้น ในการประชุมครั้งนี้ผมได้พบบุคคลสำคัญในวงการการศึกษาของคนตาบอดอีกเป็นอันมาก เช่น ด็อกเตอร์อับราฮัม เนเมธ ผู้คิดสัญลักษณ์เบรล คณิตศาสตร์ เนเมธโค้ด ตัวท่านเองก็เป็นคนตาบอดเหมือนกัน ผมได้ร่วมประชุมถึงวันสุดท้ายเลย การประชุมก็สำเร็จลงด้วยดีทุกประการ ต้องยอมรับว่าผมได้ประโยชน์โพดผลในการประชุมในครั้งนี้มากทีเดียว นอกจากจะได้มีโอกาสไปชูธงของคนตาบอดไทยแล้ว ยังได้รับเชิญจากอีกหลายสถาบันคนตาบอดหลายแห่งให้ไปเยี่ยมชมและดูงาน แต่ผมสนใจในการไปลุยส์วิลล์ เคนตักกี้ มากที่สุด เมื่อผมกลับมาเมืองไทยอีกสักสามเดือน ก็ได้รับจดหมายเชิญจาก ด็อกเตอร์ทิม เครเมอร์ และคุณเบ็ตตี้ ไนสลีย์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งรัฐเคนตักกี้ โดยเสนอให้ที่พักและอาหารตลอดการดูงานสองสัปดาห์ โดยได้รับตั๋วเรือบินจากนายทุน คุณเคิร์ก ฮอร์ตันและครอบครัว โดยมีข้อแม้ว่าต้องมาอยู่ที่คาลามาซูก่อนหรือหลังการดูงานก็ได้ ผมจึงได้ไปลุยส์วิลล์เคนตักกี้ด้วยประการฉะนี้ แต่อย่าเพิ่งต่อว่าผมว่าน้ำท่วมทุ่งเลยนะครับ รับรองว่ายังมีอีกหลายตอนที่เกี่ยวกับเรื่องราวในลุยส์วิลล์เคนตักกี้ที่จะมานำเสนอในตอนต่อๆไปนะครับ ลุยส์วิลล์ตอนที่สอง ในที่สุดผมก็ได้ไปลุยส์วิลล์เคนตักกี้ตามความตั้งใจ เบ็ตตี้ไนสลีย์จัดให้ผมไปพักที่ Kentucky Rehabilitation for the Blind ในวงเล็บ เค อาร์ บี ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอด ก็คล้ายกับศูนย์ที่ปากเกร็ดของเรา แต่มีการสอนแตกต่างกันอยู่บ้าง เอาไว้จะเล่ารายละเอียดให้ทราบบ้างบางประการ ก่อนที่จะไปลุยส์วิลล์ผมได้ไปหามอม M O M มอม คุณแม่ของเคิร์กก่อน ตามสนธิสัญญาที่ผมได้ทำไว้กับครอบครัวฮอร์ตัน ผมไปลุยส์วิลล์โดยรถประจำทางจากรัฐมิชิแกน ถึงรัฐเคนตักกี้ อยู่บนรถบัส B U S Bus สองวันกับหนึ่งคืน เท่ากับการเดินทางจากเหนือลงใต้นั่นแหละ ไปถึงลุยส์วิลล์ตอนตีสาม แล้วผมจะไปไหนได้เล่า ก็ต้องนอนที่สถานีบขส บอใบไม้จุด ขอไข่จุด สอเสือจุด ก็มีคนนอนค้างหลายคนเหมือนกันนะ แต่ไม่มีใครได้หลับได้นอนกันหรอก มันก็พลุกพล่านตลอดคืน ไม่ต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นัก ผมยึดเอาม้ายาวตัวหนึ่งเป็นที่นอน ใช้พื้นที่แค่ครึ่งหนึ่งของม้ายาว เพราะกระเป๋าเดินทางวางไว้ปลายเท้า โดยเอาเท้ายื่นออกมาจากม้าพาดไว้บนกระเป๋า เอากระเป๋าสะพายหนุนหัว หลับหลับตื่นตื่น เพราะถ้ามีใครเดินมาชนหรือสะดุดกระเป๋าปลายเท้าก็จะตกใจตื่น แล้วก็มีคนมาชนและสะดุดกันบ่อยๆเสียด้วย ไฟฟ้าก็สว่าง ไม่รู้มันเดินกันยังไง พอสักตีห้าตีหกผมก็ต้องตื่น เพราะทั้งเสียงคนจะมาขึ้นรถและเสียงประกาศทางลำโพงให้อื้ออึงไปหมด ผมก็ซมซานไปหาห้องน้ำ ใช้บริการเสียคุ้ม แต่ไม่เสียสตางค์เหมือนบ้านเราหรอก แล้วก็ใช้นาสิกประสาทค้นหาร้านกาแฟ ดุจไอ้ตูบโดเบอร์แมน N O B E R M A N Doberman ดมหายาเสพติดยังไงอย่างนั้น เมื่อพบแล้วก็สั่งเอาเดนิสครัวซองกับกาแฟดำมารับประทานแก้หิว สักแปดนาฬิกาเห็นจะได้ก็โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ ผู้รับสายก็พยายามอธิบายถนนหนทางและสายรถเมล์ให้ฟัง พอจบแล้วผมก็บอกว่าจำไม่ได้และไม่เคยมาเมืองนี้มาก่อนเลย รู้สึกว่าเขาหายไปปรึกษากันสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาบอกว่า คุณขึ้นแท็กซี่มาตาม address A D D R E S S address ที่ให้ไว้ ส่วนมากเขาจะรู้จักศูนย์ของเรา พอไปถึงก็มีแม่บ้านมารับและจ่ายค่าแท็กซี่ให้ด้วย บอกว่าเบ็ตตี้สั่งเอาไว้ และด็อกเตอร์ทิมกับคุณเบ็ตตี้จะมาพบคุณเวลาสิบโมง เป็นอันว่าผมไม่ต้องจัดของให้เข้าที่ พร้อมจะรายงานตัวในทันทีที่มาถึง แต่ก็ดีไปอย่างหนึ่งที่เจ้าของบ้านมาต้อนรับขับสู้ มันค่อยอบอุ่นและสบายใจ เมื่อมาถึงแล้วทั้งสองท่านก็แสดงความเป็นเจ้าของบ้านที่สมบูรณ์ โดยปฏิสันถานกันสักพัก ก็พาไปแนะนำท่านผู้อำนวยการศูนย์ Director D I R E C T O R Director มิสเตอร์ Horace Wilson และแม่บ้าน มิสซิส Howard อย่างเป็นทางการ ต่อมามิสเตอร์ Wilson ก็รับหน้าที่ปฐมนิเทศและพาไปดูสถานที่ของศูนย์และแนะนำเจ้าหน้าที่และผู้เข้าฝึกอบรมทุกคน โดยแนะนำว่า คุณวิมลเป็นแขกต่างประเทศที่จะมาเยี่ยมชมและสังเกตการฝึกอบรมในศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพแห่งนี้ ขอให้ทุกคนเป็นเจ้าของบ้านที่ดี ช่วยเหลือแนะนำแขกของเราอย่างดีด้วยความเต็มใจ เมื่อผมสำรวจสถานที่ใกล้เคียงกับศูนย์ในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆไปก็พบว่าที่นี่เขาจัดสถาบันของคนตาบอดอยู่ในบล็อก B L O C K บล็อก เดียวกัน กล่าวคือในบริเวณเดียวกับศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดก็ยังมีโรงงานเหมือนกับ Lighthouse L I G H T H O U S E Lighthouse ของคุณปรามวลบ้านเรา Kentucky Industry for the Blind ในวงเล็บ K I B ถัดไปอีกอาคารหนึ่งก็เป็น Recording for the Blind ออกไปอีกถนนที่ขนานกับศูนย์และเดินถึงกันได้ เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอด Kentucky School for the Blind ในวงเล็บ เค เอส บี ถัดไปอีกก็เป็น American Printing House ในวงเล็บ เอ พี เอช เป็นโรงพิมพ์และโรงงานผลิตอุปกรณ์สำหรับคนตาบอด แล้วผมจะค่อยๆเล่าถึงสถานที่เหล่านี้โดยละเอียดภายหลัง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ลุยส์วิลล์ตอนที่สาม Kentucky School for the Blind Frankfort Avenue Louisville ในวงเล็บ เค เอส บี ผมจำไม่ได้ว่าเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่ผมได้ไป Louisville Kentucky ที่ผมได้ฝากนักเรียนหญิงคนแรกที่โรงเรียนนี้ เธอคือศิษย์เก่าของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ชื่อแอน อุสนาวิบูลกิจ ขอร้องให้ผมนำเธอไปฝากเข้าเรียนในระดับ High School H I G H High S C H O O L School High School ชั้นมัธยมปลาย จากที่เธอไปฝึกอบรม International Computer for the Blind ที่โรงเรียน Overbrook School for the Blind Philadelphia รัฐเพนซิลเวเนีย โดยมีมิสซิสรินรอตเป็นเจ้าของโครงการ และคุณวีระแมนเป็นครูสอน ที่จริงแล้วนักเรียนที่ฝึกอบรมเสร็จหลักสูตรต้องกลับมาบ้านเมืองทันที จะอยู่ต่อในประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ แต่แอนขอให้ผมติดต่อโรงเรียนให้ ผมก็ติดต่อฝากให้จนสำเร็จ ขณะที่เขายังอยู่ที่อเมริกา เพียงแต่ย้ายโรงเรียนและรัฐ ซึ่งยังความไม่พอใจให้กับมิสซิสเป็นที่สุด เธอต่อว่าผมจนเสียผู้เสียคนไปเลย คุณทำอย่างนี้เท่ากับส่งเสริมให้เด็กหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะ เขาควรกลับไปก่อน แล้วจะมาใหม่ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง ฉันจะไปอธิบายกับกองตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างไรกัน ผมก็เถียงไปข้างๆขู่ๆว่า ก็กลับไปบ้านแล้วมาใหม่มันเปลืองเงินนี่ครับ ไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้ว ย้ายโรงเรียน เปลี่ยนเมือง จากรัฐหนึ่งไปอีกรัฐหนึ่ง มันทุ่นค่าใช้จ่ายมากนะครับ พวกเราไม่ได้รวยเหมือนคนอเมริกันนะครับ พูดเอาแต่ได้ ทำไมไม่คิดถึงผู้ที่ดำเนินโครงการว่าจะลำบากแค่ไหน กว่าจะขออนุญาตพานักเรียนนานาชาติมาฝึกอบรมได้ ต้องเซ็นสัญญากี่ฉบับต่อกี่ฉบับ นี่ถ้าตม.เอาเรื่องโครงการของเราล่มสลายแน่ ที่จริงก็เป็นความผิดของผมจริงๆ รู้สึกเสียใจมากทีเดียว ผมเกือบจะเป็นคนทำลายโครงการของพวกเขาทั้งหมด เพราะนอกจากแอนแล้ว ยังมีประสบนักเรียนเก่าของเราอีกเหมือนกัน ที่ผมพยายามติดต่อผลักดันให้เขาได้ไปรุ่นเดียวกับแอน ลุงเขยฝรั่งและป้าคนไทยของเขาที่ตั้งรกรากอยู่ที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ก็ได้เอาตัวของประสบไว้โดยไม่ส่งกลับหลังจากจบหลักสูตรเช่นเดียวกัน เขาเข้าเมืองโดยใช้วีซ่านักเรียน ลุงหวังว่าจะทำให้เขาโอนสัญชาติได้ง่ายๆ แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ขณะนี้ผ่านมาเกือบสามสิบปีแล้ว ประสบก็ยังเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายของคนเข้าเมืองอยู่ดี ที่เรียกว่า Robin Hood R O B I N Robin H O O D Hood Robin Hood นั่นแหละ ผมทำบาปกับพวกเขาหลากหลายมากเรื่องทีเดียว จะได้ผุดได้เกิดไหมเนี่ย ย้อนกลับมาที่เคนตักกี้ดีกว่านะ จำไม่ได้จริงๆว่าตอนนั้นใครเป็น director D I R E C T O R Director ของ เค เอส บี แอนอยู่โรงเรียนประจำ แล้วปิดเทอมก็ไปอยู่กับ Host Family H O S T Host F A M I L Y Family Host Family ที่มีเจ้าของบ้านที่ชื่อว่า Joyce พี่ชายไปเยี่ยมจากเมืองไทยบ้าง ผมไปเยี่ยมบ้าง ไม่ได้ไปอเมริกา แอนจบการศึกษาที่นั่น แล้วก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยของรัฐ University of Kentucky State ในวงเล็บ ยู เค ไม่ใช่ United Kingdom ที่มีตัวย่อว่า ยู เค เหมือนกัน ในวงเล็บสหราชอาณาจักร จบปริญญาตรีทางคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R Computer ได้คะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ตอนจบ High School H I G H High S C H O O L School High School สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หลายแห่ง จนผู้ว่าราชการของรัฐเคนทักกี้ขอดูตัวทีเดียว เด็กคนนี้เก่ง แต่เสียดายที่ไม่ได้กลับมาช่วยบ้านเมือง เขาแต่งงานกับฝรั่งและกลายเป็น American Citizen A M E R I C A N American C I T I Z E N Citizen ไปแล้ว พูดแต่ภาษาฝรั่งมังค่า แม้แต่กับครูของเขา ผมก็ผิดอีก เพราะเคยสอนเขาไว้ว่า ควรจะพูดภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาที่อยู่กับฝรั่ง เขาจะได้เข้าใจเรา แต่ผลสะท้อนกลับคือ เขาไม่ยอมพูดภาษาไทยกับคนไทยเลย เรื่องของแอนคงมีให้คุยกันต่อๆไปอีก ต่อมาผมได้รับการขอร้องจากคุณแม่ของณัฐศรี เอิร์ธ นักเรียนเก่าของโรงเรียนเราอีกเหมือนกัน ให้ช่วยฝากเอิร์ธเข้าที่ เค เอส บี ด้วย เพราะท่านรู้ว่าผมเคยฝากแอนได้คนหนึ่งแล้ว น่าจะฝากได้อีกคนหนึ่ง เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เอิร์ธได้ไปเรียนต่อที่นี่ เพราะพี่ชายของเอิร์ธเป็นทหารอเมริกัน American จี ไอ A M E R I C A N American G I อยู่ที่ค่าย Fort Knox รัฐเคนตักกี้นั่นเอง ตอนนั้นผมเลยต้องไปลุยส์วิลล์อีกครั้งหนึ่ง ไปเจรจาฝากเอิร์ธจำได้ว่าผู้อำนวยการตอนนั้นเป็นคน low vision L O W low V I S I O N vision low vision ชื่ออีวาน ลืมนามสกุลไปแล้ว ผมต้องหา host family H O S T host F A M I L E family host family ให้เอิร์ธเพราะพี่ชายอยู่ต่างเมือง ผมจึงไปคุยกับแม่ครัวที่แสนใจดีที่ผมเคยพูดถึง เขาก็ยินดีช่วยรับเป็น host family ให้อย่างเต็มใจ จะรับเอิร์ธกลับไปอยู่ด้วยตอนปิดเทอม เอิร์ธอยู่กับเชอร์รี่สองปี แล้วก็ไปอยู่กับพี่ชายจนจบการศึกษา แล้วย้ายไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ไปเข้ามหาวิทยาลัย เรียนปริญญาตรีและโทตามลำดับ ตอนนี้อยากให้เอิร์ธเข้ามาเล่าประวัติของเขาเองจะดีกว่านะ ผมได้เล่าและสารภาพบาปกรรมที่ได้กระทำให้ฟัง และได้ระบายความลับคับอกไปจนหมดแล้ว ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ลุยส์วิลล์ตอนที่สี่ ผมไปลุยส์วิลล์เคนตักกี้ทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน เค อาร์ บี เป็นที่พำนักของผมสี่ครั้งด้วยกัน ที่เหลืออีกสองครั้งผมได้พาคุณพ่อคุณแม่ของแอนอุสนาไปเยี่ยมเขาที่นั่นเลย โดยแอนเช่าอพาร์ตเมนต์ A P A R T M E N T apartment ให้พวกเราอยู่ร่วมกับเขาด้วยเป็นการชั่วคราว และครั้งสุดท้ายผมได้พักกับแอนและฟิลิปเทเลอร์สามีที่บ้านของพวกเขา ที่ เค อาร์ บี นี้เป็นอาคารไม่ใหญ่นัก มีด้วยกันสามชั้นรวมทั้งชั้นใต้ดินซึ่งเป็นที่ทำงานและโรงงานของ Kentucky Industry for the Blind ในวงเล็บ เค ไอ บี ส่วนชั้นที่หนึ่งเป็นห้องทำงานของแผนกต่างๆห้องรับแขกรวมทั้งห้องเรียนห้องฝึกอบรมรวมกันอยู่ในชั้นนี้ ชั้นที่สองเป็นห้องพักประมาณสิบห้องของผู้เข้ามาฝึกอบรม ห้องละสองเตียง และมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง มีห้องอาหารติดกับห้องครัวห้องดนตรีห้องศิลปะและห้องอเนกประสงค์อื่นๆอีก ห้องอาหารใช้เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีเล่นเกมเมื่อไม่ใช่เวลาอาหาร ส่วนจะฟังวิทยุหรือเครื่องเสียงอะไรก็ไปฟังในห้องนอนของตนเอง จัดว่าสถานที่มีจำกัดมากแต่มีลิฟต์ L I F T lift และบันไดอยู่คนละมุมตึกผมได้พักกับผู้เข้าฝึกอบรมอีกคนหนึ่งชื่อเทอรี่เป็นชายตาบอดเกือบจะเป็นกลางคนแล้วล่ะ ค่อนข้างเคร่งหรือคลั่งศาสนา ชอบเตือนและสั่งสอนผมอยู่ตลอดเวลา เอาไว้จะค่อยๆเล่าพฤติการของเขาให้ฟัง มีแม่ครัวแสนดีที่ชื่อเชอร์รี่ อายุสักสามสิบยังแจ๋วต้นอยู่เลย น่าเสียดายมีลูกและสามีแล้ว ผมชอบอาหารที่เธอทำไม่ค่อยขาดการมารับประทานเลยเกือบทุกมื้อและผมก็อิ่มทุกมื้อด้วยเพราะเธอใจดีมากเลย เลขาของมิสเตอร์วิลสันชื่อโจดี้มีอายุแล้วล่ะ แม่บ้านมิสซิสฮาวเวิร์ด มีสามีเป็นคนตาบอดอยู่ในวัยหกสิบกว่าปีก็ใจดีเหมือนกัน จะขอกล่าวถึง เค ไอ บี โรงงานหรือ Lighthouse L I G H T H O U S E Lighthouse ซึ่งมีผู้อำนวยการชื่อบ๊อบเบิร์ดก็เป็นคนมีอัธยาศัยดี คุยสนุก ชอบเรียกผมไปคุยเมื่อว่างจากงาน ผมก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานของพวกเขาบ่อยๆ ผลิตตามคำสั่งซื้อจากรัฐเคนตักกี้ อันได้แก่ อะไหล่เครื่องกรองอากาศ Air Filter A I R Air F I L T E R Filter Air Filter น็อตชนิดและขนาดต่างๆ เครื่องมือช่าง อะไหล่ของโรงงานต่างๆ เช่น ก๊อกน้ำ ที่กรองน้ำประปา และอื่นๆอีกหลายรายการ คนทำงานก็ได้แต่คนตาบอดและ low vision มีคนตาดีปกติสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ ที่เป็นวิศวกร ช่างเชื่อม และบางหน้าที่ที่ต้องใช้สายตา หลายคนเป็นผู้อพยพลี้ภัยมาจากลาวบ้าง และที่อื่นๆอีกบ้าง มีคนลาวคนหนึ่งที่ชื่อเบง ฝรั่งเรียกว่าเบน B E N เบน พอรู้ว่ามีคนไทยมาก็ดีใจ รีบมาทำความรู้จัก เพราะอยากพูดภาษาที่ใกล้เคียงกันให้หายคิดถึงบ้าน เขามีภรรยาและลูกแล้ว ตั้งรกรากอยู่นี่เลย เป็นคนสายตาเลือนลาง แต่ขับรถได้ ผมเคยไปเยี่ยมบ้านของพวกเขามาแล้ว เป็นบ้านแบบ ทาวน์เฮาส์ T O W N H O U S E Townhouse น่าอยู่พอสมควร ขณะที่ผมพักอยู่ที่นี่ก็ได้ดำเนินการที่ถนัด คือนอกจากจะแสดงความชื่นชมกับกิจการของศูนย์ของเขา ก็ยังขอเป็นเครือข่าย คือขอติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้และข้อมูลระหว่างโรงเรียนของเราและศูนย์ของเขา โดยทางจดหมายติดต่อ ตอนนั้นการโทรคมนาคมยังไม่เป็นเหมือนปัจจุบันนี้ นอกจากนั้นนักการทูตขี้ขออย่างผมก็เริ่มเจรจาขอทุนให้มีผู้มาเยี่ยมดูงานอย่างผมตามกรณีที่สมควร และแล้ว มิสเตอร์วิลสัน director ของ เค อาร์ บี ก็หลงลมผมจนได้ กล่าวว่า We'll see to that W E apostrophe double L We'll S W E C T O two T H A T that We'll see to that ซึ่งหมายความว่าเราจะพิจารณาดู พอผมกลับมาบ้านเมืองอีกไม่ช้านักก็ได้รับจดหมายว่า คณะกรรมการเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณแต่อยากให้ส่งสุภาพสตรีมาบ้างถ้าเป็นไปได้เธอจะได้รับทุนให้พักอยู่หนึ่งเดือนโดยที่พักและอาหารฟรีและจะได้เยี่ยมชมและสังเกตการโดยใกล้ชิดกับสถาบันของเราทุกประการ ผมจึงเสนอชื่อและประวัติของคุณสิรินีไปให้เขาพิจารณา ต่อมาก็ได้รับการอนุมัติ เรื่องของคุณสิรินีต้องไปให้เธอเล่าให้ฟังต่อเอาเองเพราะผมไม่สามารถเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของเธอได้ ลองสืบข่าวดูนะครับ แล้วมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ